ข้อ สิบแปด นะครับ ให้ t เป็นจำนวนเต็มบวก ซึ่ง สิบสี่ น้อยกว่า หนึ่งส่วนหนึ่ง บวก หนึ่งส่วนสอง บวก หนึ่งส่วนสาม บวกไปเรื่อยๆจนถึงบวก หนึ่งส่วน t และน้อยกว่า สิบสี่จุดศูนย์ศูนย์ศูนย์หนึ่ง จงหาว่าค่า t เนี่ยอยู่ในช่วงใดนะครับ กอไก่ อยู่ในช่วงตั้งแต่ปิดหนึ่งเปิดสิบกำลังสี่ ขอไข่ ช่วงปิดสิบกำลังสี่เปิดสิบกำลังแปด คอควายปิดสิบกำลังแปดเปิดสิบกำลังสิบสอง งองูปิดกำลังสิบสองเปิดสิบกำลังสิบหกนะครับ อ่า ตรงนี้เนี่ยในช้อยเนี่ยสัญลักษณ์พวกนี้ก็คือสัญลักษณ์ช่วงนะครับ ถ้าเป็นกรอบเนี่ยจะเรียกว่าปิด แต่ถ้าเป็นวงโค้งๆเนี่ยจะเรียกว่าเปิดนะครับ ปิดกับเปิดต่างกันยังไง ปิดเนี่ยหมายถึงรวมกับจำนวนตัวนั้นด้วยนะครับ ก็คือรวมตั้งแต่หนึ่งเลยนะครับ ไปเรื่อยๆอยู่จนถึงสิบกำลังสี่ แต่ว่าสิบกำลังสี่เนี่ยมันเป็นเปิดใช่ไหมครับ มันจะไม่นับสิบกำลังสี่ แต่ว่าเราอยู่ระหว่างสิบกำลังสี่นั่นเองนะครับ อ่า เปิดก็คือไม่นับ แต่ปิดเนี่ยจะนับจำนวนตัวนั้นด้วยเลยนะครับ ทีนี้กลับมาดูโจทย์ของเรา เขาบอกว่าหนึ่งบวกหนึ่งส่วนสองบวกหนึ่งส่วนสามบวกไปเรื่อยถึงหนึ่งส่วน t เนี่ย อยู่ในช่วงระหว่างสิบสี่และ สิบสี่จุดศูนย์ศูนย์ศูนย์หนึ่ง นะครับ อ่า งั้นเราจะทำไงดีครับ อ่า ข้อนี้เนี่ยยากนะครับ พี่จะเฉลยให้ฟังเลยนะครับ ก็คือสมมุตินะครับว่า <coughs> หนึ่งบวกหนึ่งอ่า พี่เขียนผิด หนึ่งส่วนหนึ่งบวกหนึ่งส่วนสองบวกหนึ่งส่วนสามบวกไปเรื่อยๆจนถึงหนึ่งส่วนด้วยสองกำลังสิบสี่ลบหนึ่งนะครับ ตัวนี้เนี่ยจะมีค่าเท่ากับอะไรครับ จะมีค่าเท่ากับหนึ่งส่วนหนึ่งบวกหนึ่งส่วนสองบวกหนึ่งส่วนสามใช่ไหมครับ อ่า เดี๋ยวนี้พี่จะเขียนแจกแจงออกมานะครับ บวกหนึ่งส่วนสี่บวกหนึ่งส่วนห้าบวกหนึ่งส่วนหกบวกหนึ่งส่วนเจ็ด อ่า ทีนี้ก็มาเขียนเปิดวงเล็บใหม่เป็นหนึ่งบวกหนึ่งส่วนแปดบวกหนึ่งส่วนเก้าบวกหนึ่งส่วนสิบบวกไปเรื่อยๆถึงหนึ่งกำลังสิบห้านะครับ เอ้ยหนึ่งส่วนสิบห้านะครับ อ่า แล้วก็จะมาเริ่มเปิดวงเล็บใหม่ด้วยหนึ่งส่วนสิบหกนะครับ จนสุดท้ายเนี่ยจะมาจบด้วยหนึ่งส่วนสองกำลังสิบสามบวกหนึ่งส่วนสองกำลังสิบสามบวกหนึ่งบวกไปเรื่อยๆนะครับ จนถึงตัวสุดท้ายก็คือหนึ่งส่วนด้วยสองกำลังสิบสี่ลบหนึ่งนะครับ อ่า อันนี้คือพี่เขียนพี่เขียนแจกแจงออกมานะครับ จากประโยคข้างบนสมจากข้างบนนะครับ ซึ่งไอตัวที่เราเขียนมาได้ด้านล่างเนี่ย หนึ่งบวกหนึ่งส่วนสองบวกหนึ่งส่วนสามนะ มันจะกลายเป็นเท่าไหร่ครับมันก็จะกลายเป็น สิบเอ็ดส่วนหกนะครับ ส่วนตัวอื่นเนี่ยก็คือ หนึ่งส่วนสี่บวกหนึ่งส่วนห้าบวกหนึ่งส่วนหกบวกหนึ่งส่วนเจ็ดเนี่ย พี่จะสมมุติแล้วกันว่าให้มันเป็น หนึ่งส่วนสี่ให้หมดเลยนะครับซึ่งถ้าพี่เปลี่ยนตัวอื่นเป็นหนึ่งส่วนสี่เนี่ยจะได้ว่าตัวนี้เนี่ยจะมีค่าน้อยกว่าใช่ไหมครับ นี่วงเล็บวงเล็บนี้อ่ะพี่ เขียนตัวนี้นะครับ อ่า นี่ ก้อนนี้เนี่ยจะมีค่าน้อยกว่าหนึ่งส่วนสี่บวกหนึ่งส่วนสี่บวกหนึ่งส่วนสี่บวกหนึ่งส่วนสี่ใช่ไหมครับ อ่า ดังนั้นพี่ก็เลยจะเขียนว่าไอ้ก้อนเมื่อกี้เนี่ยทั้งก้อนรวมกันเนี่ยมีค่าน้อยกว่า สิบเอ็ดส่วนหกบวกกับ หนึ่งส่วนสี่บวกหนึ่งส่วนสี่บวกหนึ่งส่วนสี่บวกหนึ่งส่วนสี่นะครับ แล้วก็บวกกับ น้องๆมาดูก้อนต่อมานะครับก็คือหนึ่งส่วนแปดบวกหนึ่งส่วนเก้าบวกไปเรื่อยๆจนถึงหนึ่งส่วนสิบห้าเนี่ย ก็จะมีค่าน้อยกว่าหนึ่งส่วนแปดบวกหนึ่งส่วนแปดบวกหนึ่งส่วนแปดบวกหนึ่งส่วนแปดใช่ไหมครับ อ่าบวกเท่ากับจำนวนที่ตรงนี้มีนะครับ อ่าดังนั้นก้อนเมื่อกี้เนี่ย ก็จะน้อยกว่าพวกนี้นั่นเอง อ่าอันนี้พี่เปลี่ยนโจทย์นิดนึงนะครับ อ่า ทีนี้มันก็จะเป็นอย่างนี้ไปเรื่อยๆใช่ไหมครับ ตัวต่อไปก็จะเป็นหนึ่งส่วนสิบหกบวกหนึ่งส่วนสิบหกไปเรื่อยๆและตัวสุดท้ายวงเล็บสุดท้ายนะครับ ก็จะบวกอะไร หนึ่งส่วนสองกำลัง ยี่สิบหกนั่นเอง นะครับ บวกไปเรื่อยๆจะถึงหนึ่งส่วนสองกำลังยี่สิบหก ซึ่งตรงนี้เนี่ยจะมีสี่ตัวใช่ไหมครับ ตรงนี้มีสี่ตัวตรงนี้มีกี่ตัว ตรงนี้จะมีแปดตัวตรงนี้จะมี เอ้ยตรงนี้จะมีสี่ตัวนะครับ เฮ้ยตรงนี้พี่เขียนผิดนะครับน้องๆอ่า เอาใหม่เอาใหม่ เราจะได้ว่า อ๋ออ๋อพี่เขียนถูกแล้วนะครับก็คือ นี่ตรงนี้แหละพี่เขียนถูกแล้วนะครับพี่มึนนิดนึงนะครับขอโทษครับทีนี้ ได้ว่าอันนี้เนี่ยก็จะหนึ่งส่วนสี่บวกหนึ่งส่วนห้าบวกหนึ่งส่วนหกบวกหนึ่งส่วนเจ็ดเนี่ยจะมีค่าน้อยกว่าหนึ่งส่วนสี่บวกหนึ่งส่วนสี่บวกหนึ่งส่วนสี่บวกหนึ่งส่วนสี่ใช่ไหมครับและตัวอื่นก็เหมือนกันถ้าพี่เปลี่ยนให้ตัวส่วนข้างล่างเนี่ยไปเป็นแปดให้หมดมันก็จะมีค่าเพิ่มขึ้นใช่ไหมครับดังนั้น ถ้าทุกตัวเป็นอย่างนี้เนี่ยอันนี้จะเป็นสิบสามนะครับ อ่า อันนี้พี่เปลี่ยนให้มันเป็นอย่างนี้ไปแล้วนะครับแต่ว่าเครื่องหมายเนี่ยมันก็จะเป็นเครื่องหมายน้อยกว่านั่นเอง ซึ่งถ้าพี่เอาพวกนี้เนี่ยมาบวกกันนะครับ อันนี้เนี่ยมันจะได้เท่าไหร่ครับหนึ่งส่วนสี่ สี่ตัวก็จะรวมกันเป็นหนึ่ง หนึ่งส่วนแปด แปดตัวก็จะรวมกันเป็นหนึ่ง หนึ่งส่วนสิบหกบวกกันสิบหกตัวก็จะเป็นหนึ่งใช่ไหมครับดังนั้นมันเลยได้ว่า มันจะกลายเป็นน้อยกว่าสิบเอ็ดส่วนหกบวกด้วยหนึ่งทั้งหมดสิบเอ็ดครั้งนะสิบสองครั้งนั่นเองนะครับ อ่าก็เลยเป็นน้อยกว่าสิบเอ็ดส่วนหกบวกด้วยสิบสอง นะครับก็คือน้อยกว่า สิบสามเศษห้าส่วนหกนั่นเอง อ่าไอ้น้อยกว่าสิบสามเศษห้าส่วนหกเนี่ยก็คือน้อยกว่าสิบสี่ใช่ไหมครับ นั้นก้อนเมื่อกี้เนี่ยที่เราเอามาบวกกันเนี่ยจะมีค่าได้ได้ว่าน้อยกว่าสิบสี่นั่นเองนะครับ อ่าพี่เขียนทวนนะอีกรอบนะ ว่า ตัวเมื่อกี้ที่เราเอามาก็คือหนึ่งบวกหนึ่งส่วนสองบวกหนึ่งส่วนสามบวกไปเรื่อยๆจนถึง หนึ่งส่วนด้วยสองกำลังสิบสี่ลบหนึ่งใช่ไหมครับจะมีค่าน้อยกว่า สิบสามเศษห้าส่วนหกหรือว่าน้อยกว่าสิบสี่นั่นเองนะครับ ทีนี้พี่ทำอย่างนี้เพื่ออะไร เพื่ออะไรครับ อ่าเพื่อพี่พี่พี่จะได้บอกน้องว่า จากโจทย์เนี่ยโจทย์ให้เป็นอย่างนี้มาใช่ไหมครับ ว่าถ้าบวกไปเรื่อยจนถึงหนึ่งส่วน t เนี่ยมันมีค่ามากกว่าสิบสี่ใช่ไหมครับแต่อันนี้เนี่ยมันตรงกันข้ามกันอันนี้มันได้น้อยกว่าสิบสี่ใช่ไหมครับ ดังนั้นพี่เลยคิดว่า น้องมาดูตัวนี้นะครับหนึ่งบวก หนึ่งส่วนสองบวกหนึ่งส่วนสามบวกไปเรื่อยๆ จนถึงหนึ่งส่วนสิบกำลังสี่ลบหนึ่งเนี่ยจะมีค่าน้อยกว่าหนึ่งบวกหนึ่งส่วนสองบวกหนึ่งส่วนสาม บวกไปเรื่อยๆจนถึงหนึ่งส่วนสองกำลังสิบสี่ลบหนึ่งนะครับ อ่า ตัวนี้เนี่ยมันคือสิบกำลังสี่ใช่ไหมครับทำไมถึงไปเปรียบเทียบกับสิบกำลังสี่เพราะว่าน้องๆลองดูใน choice สิ choice เนี่ยมันเป็นสิบกำลังสี่ สิบกำลังแปด สิบกำลังสิบสอง สิบกำลังสิบหกใช่ไหมครับดังนั้นพี่เลยเนี่ยต้องมาเปรียบเทียบอยู่เปรียบเทียบว่า t เนี่ยควรจะอยู่ในช่วงไหนก็เลย เอาสิบกำลังสี่เนี่ยมาเทียบกับสองกำลังสิบสี่ว่าใครมีค่ามากหรือน้อยกว่ากันนะครับ ซึ่ง มันจะได้ว่าสิบกำลังสี่เนี่ยมีค่าน้อยกว่าใช่ไหมครับพอมันมีค่าน้อยกว่าเนี่ยก็ทำให้หนึ่งบวกหนึ่งส่วนสองบวกหนึ่งส่วนสามบวกมาเรื่อยๆถึงหนึ่งส่วนสิบกำลังสี่ลบหนึ่งเนี่ยก็ต้องมีค่าน้อยกว่าตัวนี้ไปด้วยนะครับ อ่ามีค่าน้อยกว่าตัวนี้นั่นเอง หนึ่งส่วนสองกำลังสิบสี่ลบหนึ่งนะครับ อ่าและทีนี้ ถ้าเอาบรรทัดที่หนึ่งกับบรรทัดที่สามมารวมกันนะครับจะได้ว่า หนึ่งบวกมาเรื่อยๆจนถึง หนึ่งส่วนสิบกำลังสี่ลบหนึ่งเนี่ยจะมีค่าน้อยกว่าสิบสี่นะครับ อ่า ได้ว่าหนึ่งบวกหนึ่งส่วนสองบวกหนึ่งส่วนสามบวกมาเรื่อยๆจนถึงหนึ่งส่วนสิบกำลังสี่ลบหนึ่งเนี่ย <coughs> มีค่าน้อยกว่าสิบสี่ แต่โจทย์เนี่ยโจทย์ให้มาว่า หนึ่งบวกหนึ่งส่วนสองบวกหนึ่งส่วนสามบวกมาเรื่อยๆจนถึงหนึ่งส่วน t เนี่ยมีค่ามากกว่าสิบสี่อีกดังนั้นเราเลยได้มาว่าสรุปนะครับ ว่า t เนี่ยจะต้องมากกว่าหรือเท่ากับสิบกำลังสิบสี่นั่นเองนะครับ t จะต้องมากกว่าหรือเท่ากับสิบกำลังสี่อันนี้คือสิ่งที่เรารู้มานะครับแต่ว่ามากกว่าสิบกำลังสี่เนี่ยมันก็เพิ่งตัด choice ไปได้แค่ choice เดียวใช่ไหมครับก็คือตัด choice กอไก่ทิ้งไปเราก็ต้องทำอย่างนี้เนี่ยเรื่อยๆนะครับ ทีนี้เราก็มาเปรียบเทียบกับสิบกำลังแปดบ้างนะครับ อ่า ถ้าและและถ้ามันได้ว่ามากกว่าสิบกำลังแปดเราก็จะไปเปรียบเทียบกับสิบกำลังสิบสองนะครับ ทีนี้เราก็มาดู หนึ่งบวกหนึ่งส่วนสองบวกหนึ่งส่วนสามบวกไปเรื่อยๆจนถึงสิบกำลัง แปดเนี่ย จะมีค่ามากกว่าหนึ่งบวกหนึ่งส่วนสองบวกหนึ่งส่วนสามบวกไปเรื่อยๆจนถึงบวกหนึ่งส่วนสองกำลังยี่สิบหกนะครับ อ่าทีนี้พอได้อย่างนี้ปุ๊บ ก็จะได้ว่าอะไรครับ ไอ้หนึ่งบวกหนึ่งส่วนสองบวกหนึ่งส่วนสามบวกหนึ่งบวกไปเรื่อยถึงหนึ่งส่วนสองกำลังยี่สิบหกเนี่ยจะมีค่าเท่ากับอะไรจะเท่ากับตัวนี้นะครับก็คือ หนึ่งบวกหนึ่งส่วนสองบวกหนึ่งส่วนสามอันนี้คือวิธีเดิมเลยนะครับ บวกกับหนึ่งส่วนห้าบวกหนึ่งส่วนหกบวกหนึ่งส่วนเจ็ดบวกหนึ่งส่วนแปด แล้วก็บวกกับหนึ่งส่วนเก้าบวกหนึ่งส่วนสิบบวกไปเรื่อยถึงหนึ่งส่วนสิบหกนะครับ จนสุดท้ายเนี่ยจะได้ว่าบวก หนึ่งส่วน สอง สองกำลังยี่สิบห้าบวกหนึ่งนะครับ บวกหนึ่งส่วนสองกำลังยี่สิบห้าบวกสอง บวกไปเรื่อยๆจนถึงบวกหนึ่งส่วนสองกำลังยี่สิบหกนั่นเอง อ่าตัวนี้คือที่พี่ปีกาลงมาชี้ลงมานะครับก็คือก้อนนี้ทั้งก้อนนั่นเองจะเป็นเท่ากับตัวนี้นะครับ ทีนี้ก้อนนี้ทั้งก้อนเนี่ยมันก็สามารถเอามาดัดแปลงได้นะครับก็คือ หนึ่งส่วนห้าบวกหนึ่งส่วนหกบวกหนึ่งส่วนเจ็ดบวกหนึ่งส่วนแปดเนี่ยพี่ก็จะเปลี่ยนให้มันเป็นหนึ่งส่วนแปดทั้งสี่ตัวเลยนะครับ เปลี่ยนเป็นหนึ่งส่วนแปดนะครับ ส่วนตรงนี้เนี่ยก็จะเปลี่ยนเป็นหนึ่งส่วนสิบหกให้หมดเลย นะครับมีทั้งหมดกี่ตัวครับ มีทั้งหมดแปดตัวตรงนี้ก็มีทั้งหมดสี่ตัวนะครับส่วนวงเล็บข้างหน้าเนี่ยก็เอามาบวกกันไปเลยนะครับ จะได้ว่า ไอ้ก้อนเมื่อกี้เนี่ยเท่ากับ ยี่สิบห้าส่วนสิบสองนะครับบวกกับ หนึ่งส่วนแปด สี่ครั้ง แล้วก็บวกกับหนึ่งส่วนสิบหก แปดครั้งนะครับ อ่าอันนี้แปดตัว บวกไปเรื่อยๆจนถึง หนึ่งส่วนสองกำลังยี่สิบหกนะครับ ทั้งหมดสองกำลังยี่สิบหกตัวนะครับ เอ้ยยี่สิบห้านะครับ อ่าทีนี้ก้อนนี้เนี่ยรวมกันปุ๊บเนี่ยมันจะได้เป็น ยี่สิบห้าส่วนสิบสองบวกกับอันนี้เนี่ยมันได้เป็นหนึ่งส่วนสองนะครับหนึ่งส่วนแปด สี่ตัวอันนี้หนึ่งส่วนสิบหก แปดตัวก็จะได้เป็นหนึ่งส่วนสองนะครับ ก็ทุกตัวเนี่ยจะรวมกันได้หนึ่งส่วนสองหมดเลยนะครับ อันนี้เนี่ยได้สองกำลังสิบสามตัวนะครับ อ่าพี่เขียนผิด อ่า มันจะเป็นหนึ่งส่วนสองบวกกันหนึ่งบวกกับหนึ่งส่วนสองบวกกับหนึ่งส่วนสองบวกกับหนึ่งส่วนสองนะครับซึ่งมันมีอยู่ทั้งหมดยี่สิบสี่ตัวดังนั้นก็เลยได้เป็น ยี่สิบห้าส่วนสิบสองบวก ยี่สิบสี่คูณหนึ่งส่วนสองนั่นเองนะครับ อ่า ก็จะกลายเป็น เท่ากับ ยี่สิบห้าส่วนสิบสองบวกกับสิบสองนั่นเองก็จะเป็นสิบสี่เศษหนึ่งส่วนสิบสองนะครับ อ่าซึ่งสิบสี่เศษหนึ่งส่วนสิบสองเนี่ยมันมากกว่า สิบสี่จุดศูนย์ศูนย์ศูนย์หนึ่ง นะครับ อ่า ก็เลยได้ว่าไอ้ หนึ่งบวกหนึ่งส่วนสองบวกหนึ่งส่วนสามบวกไปเรื่อยๆจนถึงหนึ่งส่วนสิบกำลังแปดเนี่ยซึ่งมันมีค่ามากกว่า สิบสี่เศษหนึ่งส่วนสิบสองเนี่ยก็จะมีมากค่ามากกว่า สิบสี่จุดศูนย์ศูนย์ศูนย์หนึ่ง ไปด้วยนะครับ ดังนั้นเราเลยได้ว่าถ้างั้น หนึ่งบวกหนึ่งส่วนสองบวกหนึ่งส่วนสามบวกไปเรื่อยๆจนถึงหนึ่งส่วน t เนี่ยมันมีค่าน้อยกว่า สิบสี่จุดศูนย์ศูนย์ศูนย์หนึ่ง ก็เลยได้ว่างั้น t เนี่ยจะต้องน้อยกว่าสิบกำลังแปดนั่นเองนะครับ อ่าดังนั้นก็เลยได้ค่า t มาแล้วว่าต้องอยู่ในช่วงระหว่างสิบกำลังสี่กับสิบกำลังแปดนั่นเองนะครับ ก็เลยตอบข้อขอไข่ ข้อนี้เนี่ยอาจจะยากนิดนึงนะครับ ไม่นิดเนี่ยถือว่ายากมากๆเลยนะครับน้องๆทำไม่ได้น้องก็ไม่ต้องเสียใจนะครับแต่ว่า ถือว่าเราจะได้เจอโจทย์แนวใหม่ๆนะครับ โจทย์แนวนี้เนี่ยก็คือการเปลี่ยนส่วนนะครับให้เป็นเลขที่ง่ายขึ้นนะครับแล้วก็คิดถึงเรื่องการมากกว่าน้อยกว่าน้อยกว่านั่นเอง ก็จบข้อสิบแปดนะครับ